สมาคมอินเดียชลบุรี ร่วมเทวาลัย มหากาลี อวตาร จักรวาลชนนี เตรียมจัดงานพระพิฆเนศอุตสวา เนื่องในวันคเณศจตุรถี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนี้ ที่เทวาลัย มหากาลี อวตาร จักรวาลชนนี ซอยเกษตรศิลป์ เขาพระตำหนัก เมืองพัทยา นายดีโอ กูมาร์ ซิงค์ นายกสมาคมอินเดียชลบุรี พร้อมด้วยนางอำพร แก้วแสง ผู้ก่อตั้ง เทวาลัย มหากาลีอวตารจักรวาลชนนานี
ก็ช่วงเช้าวันที่สิบสี่นะคะก็จะเป็นในการอารตีนะคะ
นายนเรศ จันเดอร์ รองนายกสมาคม อินเดียชลบุรี และนายชัยรัตน์ รักทอง ประธานคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจ สภ.เมืองพัทยา ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงาน พระพิฆเนศอุตสวา โดยมีคณะกรรมการสมาคม อินเดียชลบุรี และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมท่ามกลางสื่อมวลชนแขนงต่างๆ สมาคมอินเดียชลบุรี รวมกับเทวาลัย มหากาลี อวตารจักรวาลชนนานี และพันธมิตรเตรียมจัดงาน พระพิฆเนศอุตสวา เนื่องในวันคเณศจตุรถี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทวาลัย มหากาลี อวตาร จักรวาลชนนี ซึ่งเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการบูชาพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ตลอด สามวัน สามคืน
You can go to the internet
โดยภายในงานวันที่ สิบสี่กันยายน
on the Pattaya Expat Club
ตั้งแต่เวลา
Facebook group with uh, now more than
สิบนาฬิกา
ผมคุณมิสเตอร์นาริชจันเดอร์นะครับ
จะเป็นพิธีพระพิฆเนศสถาปนา
จากสมาคมฮินดู
จากนั้นจะเป็นพิธีอาติและประชาติ
วีพี กับสมาคมอินเดียชลบุรีนะครับ
ส่วนวันที่สิบห้ากันยายน
อาพอดีเส้นทาง
จะมีพิธีพาจันทร์กิจกรรมวัฒนธรรมอินเดีย
นายกสมาคมอินเดียชลบุรีนะครับ วันนี้เรามา
จากมูลนิธิโอเอซิสซึ่งบินตรงมาจากประเทศอินเดีย
รวมงานนี้ก็คือ จัดงานของกเนศจตุรถีนะครับของวันเกิดของพระพิฆเนศครับ
พร้อมทั้งจะมีการแจกทานให้กับผู้ยากไร้ และในวันที่สิบหก
ก็เราจัด
กันยายน
ถึงวันที่สิบสี่ถึงสิบหกครับ
จะมีพิธีบูชาและอาติ
กับวันที่สิบห้าก็เป็น
จากนั้นจะแห่องค์เทวรูปไปทั่วเมืองพัทยาให้ชาวเมืองพัทยาได้สักการะ
งานหลักใหญ่ครับแบบมัน งานใหญ่ แบบมันหลัก
ก่อนนำองค์พระพิฆเนศลอยลงสู่ทะเลตามลำดับต่อไป
ทุกท่าน แบบมันมารวมงานอันนี้แล้วก็แบบ ลาภ
ณ ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮ
โชคลาภนะครับจากพระพิฆเนศครับ
ก็ช่วงเช้าวันที่สิบสี่นะคะก็จะเป็นในการอารตีนะคะสถาปนาองค์พระพิฆเนศท่านแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีงานนะคะก็จะมีงานอารตีแล้วก็จะมีการแสดงนะคะก็สิบห้านี่จะเป็นงานใหญ่หน่อยนะคะสิบห้านี่ก็ช่วงเช้าก็จะเป็น พาจันทร์นะคะแล้วก็อารตีเช่นเดิมแล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นงานใหญ่นิดนึงแล้วก็ช่วงบ่ายแต่บ่ายสามลงไปเราจะมีการแจกข้าวสารนะคะประมาณพันกว่าชุดนะคะแล้วก็ช่วงเย็นประมาณสองทุ่มก็จะมีการโชว์การแสดงแล้วก็เต้นถวายองค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็ส่วนวันที่สิบหกนะคะก็จะมีบูชาอารตีนะคะช่วงเช้าแล้วก็สักประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะเราก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนนะคะองค์ท่านและแห่รอบพัทยานะคะเราจะแห่รอบไปตามจุดต่างๆตามที่เรามีในโบรชัวร์ไว้ว่าจุดไหนบ้างที่เราไปแล้วก็ ช่วงประมาณบ่ายสามเราก็เชิญองค์ท่านลงลง ลอยน้ำกันนะคะก็เรียนเชิญนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเรียนเชิญคนในพัทยาทุกคนที่นับถือสายมูนะคะและคนพัทยาทุกคนที่เป็นสายอินเดียทั้งหมดก็มาร่วมกันนะคะร่วมงานกันแล้วก็ไปเชิญองค์ท่านลอยน้ำด้วยกันนะคะก็เชิญชวนนะคะเรียนเชิญค่ะ
ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ